วันนี้มีเรื่องมาแชร์ครับ เป็นการโฟกัสในสิ่งเล็กๆ แต่ทำให้คุณเข้าบอลได้ดีขึ้น ท่านนักกอล์ฟเคยสังเกตไหมครับว่าการเคลื่อนที่ของข้อพับ ทางด้านขวาของเราหรือทางด้านหลังสำหรับคนที่ถนัดซ้ายนะครับ เอางี้ดีกว่า มันมีการเคลื่อนที่อย่างไรบ้าง นะครับ สิ่งที่ผมสังเกตเวลาฝึกนักกอล์ฟสมัครเล่นหรือคนที่เพิ่งเริ่มเล่นกอล์ฟเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยข้อพับ ตรงนี้ดูดีนะ มันหมุนเข้าหาตัว พอมันหมุนเข้าหาตัวเราเนี่ย มันทำให้เหมือนเรามีการห่อไหล่หรือว่า C posture ทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนที่ ในวงสวิงกอล์ฟได้ หรือมันมีอาการ คร่อมซะเยอะลักษณะนี้ แต่ผมสังเกตมาเยอะมากๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรหรือนักกอล์ฟที่ฝีมือดีๆเนี่ย สังเกตที่ข้อพับทางด้านขวา ข้อพับทางด้านขวาเนี่ยมันจะชี้ไปด้านหน้า หรือชี้เข้าหากล้องตลอดเวลา นะครับ ลักษณะนี้ตลอดทั้งการเคลื่อนที่ นะครับ ดูนะ ข้อพับขวามันมีหน้าที่ตอนขึ้นมันแค่พับขึ้น แล้วตอนลงเวลาถ่ายน้ำหนักมา ข้อพับขวามันก็ยังมีการชี้ไปด้านหน้าอยู่ แล้วมันก็มีการ ขึ้นมาให้จบวงแค่หมุนผ่านเท่านั้นนะครับนักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนหรือคนที่ตีคร่อมเนี่ยบางทีเนี่ยมีอาการลักษณะเนี้ยข้อพับมันคว่ำลง หรือว่าบางทีเวลาตีลงมาเนี่ยข้อพับมันก็คว่ำลงมันไม่ชี้ไปด้านหน้า มันทำให้เราไม่สามารถจะ compress หรือกดลูกลงมาได้ลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ลองฝึกโฟกัสไปที่ข้อพับขวาตอนลงมาเนี่ย ข้อพับเนี่ยมันจะชี้ไปด้านหน้าแล้วศอกมันจะงอเพื่อเข้ามา compress ลูกถูกไหมเพื่อให้เข้ามาไม่ได้คร่อมลงไปด้านหน้าลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของแขนขวาหรือว่าข้อพับขวานะฮะผมอยากให้คุณฝึกลักษณะนี้ ตอนขึ้นเนี่ยตอนตั้งแต่ตอนจรดแล้วข้อพับชี้ไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ตอนขึ้นเนี่ยข้อพับมันมีหน้าที่แค่พับขึ้น ลักษณะนี้ ตอนลงเนี่ยอย่าให้มีช่วงไหนก็ตามที่ข้อพับเนี่ยมันพลิกเข้ามาด้านหลังนะครับ ให้มันพยายาม ชี้ไปด้านหน้าตลอดเวลา ให้มันชี้เข้าหากล้องตลอดเวลานะครับ ชี้ไปด้านหน้าตลอดเวลา โฟกัสที่ข้อศอกขวา แล้วหลังจากที่ Impact ไปก็แค่หมุนตัวผ่าน นะฮะ ข้อพับมันก็จะชี้ไปด้านหน้าของลำตัวตลอดเวลา นะครับ สังเกตดูดีปุ๊บ ชี้ไปด้านหน้า ชี้ไปด้านหน้า ชี้ ขึ้นด้านบนนะ มันจะชี้ไปด้านหน้าของหน้าอกเสมอนะฮะ เอาลักษณะนี้ผมอยากให้คุณโฟกัสไว้แล้วคุณจะ สามารถเข้าบอลได้ดีขึ้น โฟกัสที่ข้อพับปุ๊บลงมา แล้วก็ ตีเนี่ย ลักษณะเนี้ยเข้าบอลได้แน่นมากๆนะครับ มันเหมือนเป็นอาการบังคับทำให้ ข้อมือนั้นสามารถนำหน้าเข้ามาหาลูกหรือว่าโบเข้ามาหาลูกลักษณะนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปแค่ release ไม้แล้วก็หมุนตัวนะฮะ โฟกัสที่ข้อพับขวาปุ๊บ หมุนตัวผ่าน ลักษณะนี้นะครับ ก็เป็น drill สั้นๆ เป็นคลิปสั้นๆนะ อยากจะให้โฟกัสในสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้คุณเข้าบอลได้ดีขึ้นนะครับ แค่ให้ข้อพับขวา นะ มันชี้ออกไปด้านหน้า แทบจะตลอดเวลา แล้วก็ตอน ลงผ่านแค่ ให้มันหมุนตัวผ่านเท่านั้นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ ให้คุณโฟกัสสิ่งเล็กๆ แต่เข้าบอลได้ดีขึ้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากส่งวงสวิงมาให้ดูก็พิมพ์แอดไลน์มาก็ได้ หรือว่าติดต่อได้ทุกช่องทางเลยแล้วกัน แล้วมาดูว่าสัปดาห์ถัดไปมีเรื่องอะไรมาแชร์กันครับ ขอบคุณครับ